สวัสดีครับ วันนี้ PK พามาชมดาบหนึ่งเล่มนะครับ เป็นดาบที่มีใบดาบที่สวยงาม ทรงดาบสวยงามมากนะครับ แล้วก็นี่นะครับเป็นเหล็กตีทบเนาะนะครับ ความงามของใบดาบของเนื้อเหล็กเนี่ยถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ดาบเล่มนี้เป็นดาบตราเต่านะครับ นี่เป็นดาบตราเต่าแบบนี้นะครับ ก็ความยาวทั้งหมดก็คือ 21 นิ้ว แต่ที่สำคัญคือมีทรงดาบที่เรียกว่าถูกใจมากนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เป็นดาบอีกเล่มหนึ่งที่ชอบมากเลยนะครับ ลักษณะของดาบก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะสันจั่วนะครับ นะครับนี่สวยมากเลยเนาะก็เป็นดาบอีกเล่มหนึ่งที่พี่เครู้สึกว่าทำจากเหล็กเนื้อดี แล้วก็ช่างที่ทำดาบเนี่ยเขามีความปราณีตในการสร้างผลงานออกมาได้ดีมากนะครับ แล้วก็เป็นดาบที่ทรงสวย แล้วก็เนื้อเหล็กเนี่ยแกร่งมากดีมากนะครับก็มีตราเต่าก็ไม่ทราบว่าจะเป็นดาบลำปางหรือว่าดาบลำพูนเนาะแต่ว่าทรงมันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็หล่อๆเลยนะครับ เดี๋ยวรอไปทำฝักทำด้ามใหม่ก็น่าจะโอเคกว่านี้นะครับแต่ตอนนี้ก็จะเก็บแบบนี้ไปก่อนนะครับนี่ครับชมลายเหล็กครับชมลายใกล้ๆนี่นะโอ้โหเห็นลายแบบนี้แล้วชื่นใจนะครับ ลายเหล็กนี่สุดยอดนี่นะครับ สวยมาก เป็นอีกเล่มหนึ่งที่มีความนะครับ ผมเปิดผิวเหล็กมาเองนะครับ เพราะว่าเดิมเนี่ยเขาจะสนิมเต็มเลย ทีเนี้ยผมก็ขัดเองใหม่ตั้งแต่แรกนะครับ ก็จะไม่มีรอยของหินเจียอะไรต่างๆเนาะก็จะรู้สึกว่ามีความรู้สึกดีมากเวลาที่เราได้ขัดแล้ว เจอผิวเหล็ก เปิดผิวเหล็กออกมาแล้วเจอลายเหล็กแบบนี้นะครับ มันมีความชื่นใจมากครับก็แบ่งกันให้ชมเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็พีเคก็เอามาให้ชมแค่นี้นะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ